เอาครับ มื้อนี้ขาเลาะครับ มื้อนี้เลาะมาเที่ยวเขื่อนวังใหญ่นะครับเด้อ อำเภอวังสามหมอครับ อันนี้เลาะมาเห็น อันนี้เป็นเขื่อนครับ เขื่อนวังใหญ่จะอยู่ต้นน้ำไหลลงไปสู่เขื่อนลำปาวครับ กาฬสินธุ์ นี่ต้นน้ำเขื่อนอยู่ทางเทิงนี่ครับ อันนี้เป็นสปิลเวย์ฝั่งทางตะเวนตก เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งน้ำตกสปิลเวย์ ตรงนี้มันจะเป็นคูห้อม คอห้อมแล้วเพิ่นก็เลยเอาโครงการมาปั้นเขื่อนลัดนะครับ ระหว่างภูเขาห้อมน้ำห้อมภูเขา มันห้อมอยู่นี่ เพิ่นก็เลยมาปั้นเขื่อนลัดไว้นี่ เพิ่นเอิ้นว่าเขื่อนวังใหญ่ มันขึ้นอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้อยู่ ผมถ่ายอยู่ทางฝั่งตะเวนตกเขื่อนครับ เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งหางสปิลเวย์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะพาลงไปเที่ยว ตอนนี้อยู่ทางข้ามเขื่อนเด้อ หลังเขื่อนเด้อครับ โอ้ คือสั้นนี่ลงไปได้บ่นอน โอ้ ภูเขารอบๆ ครับ บรรยากาศก็สวยงาม ชมวิวทิวทัศน์แป๊บหนึ่ง นี่หน้าสปิลเวย์ครับ เป็นหม่องระบายน้ำ ตอนนี้ลงมาชั้นล่างแล้วครับ แต่คงจะลงไปกว่านี้บ่ได้นะครับ เบิ่งน้ำ ประตูน้ำสปิลเวย์ด้านหน้าครับ ลงระบายน้ำหลังเขื่อนครับ เป็นที่ระบายน้ำสปิลเวย์ปล่อยน้ำ อันนี้เป็นใต้เขื่อนครับ นะครับ ท่อระบายน้ำ อันนี้ต้องปล่อยลงมาก้นเขื่อนนะครับเด้อ เอ้ย บรรยากาศก็สวยงามมากๆ แดดร่มลมตกพอดี 5 โมงแลงแดดอ่อนๆ นะครับ เดี๋ยวพาชมวิวทิวทัศน์ อันนี้หางใต้เขื่อน ใต้เขื่อนวังใหญ่ครับ เอาสุดยอดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ เดี๋ยวมื้อนี้เลาะมาเขื่อนวังใหญ่ก็เลยเห็นบรรยากาศดีเลย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ไปแล้วครับ